สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้ก็ จะเดินทางอีกแล้วนะคะนี่ อ่าแม่กำไรวันนี้ ใครจะเป็นควาน อ่าวันนี้จะเดินทางอีกแล้วนะคะนี่
ตังรอซากินดิ นี่ ซากินดิ
พี่ดิงจำจอเลยนี่
เรากอดไอ้เนื้อ
<laughs> เนี่ยถอดดีๆ
เอาเอาเอาไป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 น้ำพอนี่
อ่าวันนี้ก็อาบน้ำก่อนเดินทางนะคะ
บ่หายดอก
วันนี้ก็ออกแต่เช้านะคะ นี่ยังไม่สายเท่าไหร่นะคะ ใครจะขี่
ใช่ไหม
เออ ยกมือ ยกมือทำไมหันหลังเยอะหันมาทางนี้อะเนาะ หนูครับพร้อมครับ
ไม่รู้
นะไม่กำไรก็อาบน้ำก่อนนะคะ ก่อนจะเดินทางเพราะว่า
เอาเลย
กว่าจะถึงนะคะกูรออากาศร้อนระหว่างทาง
ไม่เอา ฮะอะไร ไม่เอา
ทำไมสิครับ เป็นยังไง
เอาไปขอขึ้นไป
<laughs> อ่าขอแล้วนะคะ ตอนนี้ยกมือไหว้ขอแล้ว ขอขึ้นหน่อยก็ <laughs> โว้เกือบปลิวเกือบปลิว
เกือบเกือบเป็นลงไปอ่ะ
ไม่กำไรก็ยืนกินเฉยโอ้ยไม้แทงตาเอ้ย
เอาไปตุ่มปะ
โอ้ไม้ไม้ก็จะตีหัวคน <laughs> หนุนแม่กำไรก็กำลังอร่อยเลย ไป ไปค่ะ เดินทางกันต่อนะคะ ปลายทางอยู่ที่บ้านนิชาดานะคะ วันนี้ มาแล้วนะคะหนู มีการตัด กิ่งไม้ให้กินอีกนะคะ ก้มดู อืม
คนมันตึงอ่ะ
คนมันตึงอ่ะ ไม่กำไร เอ้ย เป่าน้ำลายใส่ผักกิ้วแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าโดนน้ำลาย โดนน้ำลายเต็มเต็ม <laughs> วันนี้ก็เช้าๆเนาะรถก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะวันนี้ อันนี้เราก็มาถึงนะคะ บ้านนิชาดาแล้วเรา มาก่อนนะคะนี่ มาอยู่กับสองสาวนะคะมาเก็บมูลก่อน อะไร เอ็งเป็นอะไร ทำไมเอ็งทำหน้าทำตาแบบนั้น ฮะ อะไร ได้ยินเสียงอะไร เหมือนงงๆนะคะนี่เหมือนงงๆ หนูจะเป็นพี่ต้นอ้อนะคะ เอ๊ะกลิ่นแปลกๆหรือว่ารสแปลกๆฮะ กลิ่นแปลกๆหรือว่ารสแปลกๆ เรามาก่อนแม่กำไรนะคะนี่เรามาอยู่ เรามาเก็บมูลช้างรอ เน่เน่ เอ๊ะดูหันมองหันมองหา หันมองหาแล้ว หันมองหาแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง โน่นนะคะ ควันจิ๋ว พาแม่กำไรมา ให้ดูเขาโยกเฮ้เย้ดูเขาโยกเยอะ เอ้ย ไปแล้วหันไปแล้วหันไปแล้ว ดูเขาทำดูเขาทำ เยอะเยอะเฮ้ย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  ใครมาเฮ้ย ใครมา เอ้าใครมา ฮะ
ตอนที่ที่ป้าน่ะ อาลาแต่ละคุณสร้างเองเลยนะ อะไรอะไรลงเลยนะ
อีช่างคนกี่อวด
สร้างไม่เลยนะ
โอ้ยไหลไหลไหล จับขาจับหูจับสอยข้อเขาเลยเหรอกระโดดลงยังสั่น
นั่ง
เอ้ย
นั่ง
ทำไมไม่ร้องอ่ะ
มา นั่ง
ดูถูใหญ่เลย
นั่งตอนแรกกันละแต่ละขึ้นขึ้นสร้างเองเลยนำ
เล่นมาเยอะ
เออ อะไรบอกว่ายกขาลาก็ขึ้นไปเลย
เออ
ถอยถอยถอย ไปแล้ว ไปกันแล้วไปกันแล้ว
ขึ้นเองได้ไหมมันเพาะสิตกงานบ่สันนั้น
ตรงงานเลยเนาะลูกเลี้ยงเว้นล่ะ ปะโซวะปะโซจะพ่อวะ ปะโซจะพ่อวะ
ดูทางนู้นก็ล้วงก้นเขาอยู่นู่นแหละเออ ไม่กำไรมาถึงก็หาของกินค่ะ น้ำหนักลดไปสองขีด <laughs> ต้องหาของมาเติมพลัง <laughs> ใช่ไหมสา อ่ะ อู้ หูหูไปเอามาเลย
เดี๋ยวเกี่ยวกันเนี่ย
ไม่ได้ให้น้ำไม่ได้ให้น้ำ
เจอกันตรงนี้
เออ
มาออกแล้ว
มาอ้อบ้างไปหาพี่อ้อบ้างเร็ว พี่อ้อก็คิดถึงเหมือนกันเด้
ดูพาดูเลยแล้วก็จะคุยเขาเดินแล้วกัน
อ่าพี่ต้นอ้ออ่าดูล้วงปากเขาละเออจกอะไรแรงแท้ไม่กำไรจกเข้าปากเขาเลย เออ
ถึงสร้างซะอีกเยอะ เอาเร็วเร็วเร็ว ทำไมปวดโศกสร้างกับอยากปวดปวดโศกว่านั่น
<laughs> โชว์ลีลาเต้นอีก เออ
ถ้าจะจะจะเรียนตอนนี้
ฮะดีฮะเร อ่าวันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เสียนะคะ
ตรงนี้เสียเลนๆครับหมายกันสัน ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมนะครับ
เอาไปเข้าซ่อมรอบนึงแล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันตกหรือมันกระแทกเขาไม่รับซ่อมนะคะเนาะ ยกเว้นมันจะเกิดที่ระบบมันเองนะคะ
ถ้าค่าซ่อมก็ก็นานนะครับถึงจะได้นะครับ
ค่ะ
มา
อันนี้รอบนี้เสียก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ อ่า ให้รับชมเนาะระหว่างทางการเดินทางมานะคะ
ครับ
ก็เลยถ่ายเป็นคลิปนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกันแล้วครับ
จ้าสวยๆ
ครับเอาแล้วครับแล้วเสียงแล้วครับ
<laughs> ดูกดง่วงกดง่วงกดง่วงเอ้า <laughs> สวัสดีค่ะ